สวัสดีค่ะ ครูอ้อ ยุภารักษ์ จันมณีนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านการสอนวิทยานิพนธ์ผ่านออนไลน์คนแรกของไทยค่ะ วิทยานิพนธ์ง่ายนิดเดียว ถ้าคุณเจอปัญหานี้อยู่ ไม่รู้จะเลือกหัวข้อเรื่องในการทำวิทยานิพนธ์อย่างไร หรือเลือกหัวข้อแล้ว เขียนความเป็นมาและความสำคัญของปัญหาเขาเขียนยังไง บทที่ 1 คืออะไร ประกอบด้วยอะไรบ้าง บทที่ 2 วรรณกรรมที่เกี่ยวข้องจะทบทวนยังไง จะเอาอะไรมาลง เอาอะไรมาเขียน ทำไมบทที่ 1 ทำไมบทที่ 2 ทำไม proposal หรือโครงร่างวิทยานิพนธ์ทำแล้วไม่ผ่านสักที ตีกลับอยู่เรื่อย อยู่เสมอเลย เป็นเพราะอะไร บทที่ 3 วิธีการดำเนินการวิจัยจะต้องเขียนอะไร จะมีแนวทางการเขียนแบบไหน เราจะเขียนในหัวข้อเรื่องได้อย่างไร บทที่ 1 ถึงบทที่ 3 เมื่อทำเสร็จแล้วจะต้องมีการสอบผ่าน เข้าสอบ ทำไมถึงสอบไม่ผ่าน ทำไมถึงสอบตก ทำไมทำไม่ผ่านสักที ทำไม ทำไม และทำไม มันจะก้องอยู่ในหัว ถูกต้องไหมคะ คุณได้คำตอบนั้นไหม หรือคุณจะอยู่เพียงเดี่ยวๆ แล้วก็ให้คำถามนั้นวนเวียนจนทำให้คุณท้อ คุณเหนื่อย coursework เรียนจบแล้ว แต่ทิ้งกลางคัน ออกกลางทาง เรียนไม่จบปริญญาโท เพราะติดวิทยานิพนธ์ อย่าออกเชียวนะคะ อายเขา อายมากเลย ถ้าคุณออกเพราะวิทยานิพนธ์ทำวิทยานิพนธ์ไม่จบ อายมากคุณ เพราะวิทยานิพนธ์ง่ายนิดเดียว เข้ามาเรียนออนไลน์กับครูอ้อค่ะ ถ้าคุณเจอคลิปวิดีโอนี้แสดงว่าถึงเวลาและวาระแล้วค่ะ ที่คุณจะเรียนจบปริญญาโท เพราะครูดูแลคุณตลอดหลักสูตรค่ะ ลงทะเบียนเรียนผ่านออนไลน์กับครูอ้อ ดูแลคุณ 1 ต่อ 1 ดูแลคุณรายบุคคลค่ะ เพื่อส่งคุณให้เรียนจบปริญญาโทแน่นอน การันตีผลยังไง 11 ปีของการสอนผ่านออนไลน์ เฉพาะวิชาวิทยานิพนธ์ค่ะ และ 1,200 คนที่ครูอ้อดูแลและเรียนจบสำเร็จมาแล้ว สิ่งหนึ่งในการสอนวิทยานิพนธ์รายบุคคล สอนให้คุณเข้าใจถึงปัญหาที่คุณกำลังเจอ และสอนให้คุณเขียนและเข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง ให้คุณลงมือเขียนด้วยตัวของคุณเองอย่างแจ่มกระจ่างอย่างเข้าใจค่ะ ถ้าคุณขี้เกียจ ถ้าคุณท้อ คุณจำเป็นต้องมีคนให้กำลังใจ คอยแซะคุณออกจากเก้าอี้ค่ะ เพื่อให้คุณมาขยับเขยื้อนตัว และลงมือเขียนวิทยานิพนธ์นั่นคือหน้าที่ครูเลย ร่วมเดินทางไปพร้อมกันจะดีไหมคะ ถ้าคุณมีเพื่อนร่วมเดินทางเพื่อให้คุณสำเร็จปริญญาโทนั่นแหละค่ะ ครูอ้อนะคะ เจอกันแน่นอน ลงทะเบียนเรียนกับครูอ้อ เรียนผ่านโทรศัพท์และคอมพิวเตอร์ค่ะ นัดเรียนกับครูอ้อนะคะ เจอครูอ้อได้ 2 ชั่วโมงต่อ 1 สัปดาห์ค่ะ ตลอดหลักสูตร ตั้งแต่เริ่มต้นลงทะเบียนเรียนครูดูแลคุณจนคุณเรียนจบ ส่งคุณจนคุณได้รับการอนุมัติให้เรียนจบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยแน่นอนค่ะ การันตีผลลัพธ์ค่ะ ถ้าคุณไม่พอใจ นะคะ เรียนไม่จบนะคะ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่สำเร็จครูอ้อรับชอบแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ยินดีคืนเงินให้คุณทุกบาทแบบไม่มีเงื่อนไขค่ะ ติดต่อครูอ้อมาได้เลยนะคะ ถ้าคุณต้องการเรียนจบปริญญาโท เพราะวัตถุประสงค์ของครูอ้อคือส่งนิสิตทุกคนให้เรียนจบปริญญาโทค่ะ ยิ้มแฉ่งของครูอ้อคือเห็นศิษย์เรียนจบปริญญาโท เจอกันผ่านอากาศนะคะ สวัสดีค่ะ